สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ ร้านกรีนโฮการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ต้นแก้วมังกรนะครับ พันธุ์เชี่ยวเหมยนะครับเชี่ยวเหมย นี่เป็นพันธุ์ของทางบริษัทกรีนโฮนะครับ ก็คือลักษณะดีของพันธุ์นี้นะครับ คือเป็นแก้วมังกรนะครับในสีแดงนะครับ และที่พิเศษก็คือที่กิ่งเขานะครับ จะเห็นว่า หนามสั้นมากนะครับ หนามเขาสั้นมากนะครับตอนนี้ ดูได้เลยนะครับว่าหนามสั้นนะครับตอนนี้ ก็คือข้อดีของหนามสั้นก็คือเวลาเราทำงานนะครับ มันจะง่ายมากเลยนะครับ มันจะไม่ทิ่มมือเรานะครับ ไม่ทิ่มไม่ตำเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองเก็บ สักผลนะครับ ไปวัดค่าความหวานกันดูนะครับว่า จะได้ความหวานประมาณกี่บิกนะครับ ก็ข้อดีของพันธุ์นี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะทนโรคแคงเกอร์นะครับ เทียบกับพันธุ์อื่นๆนะครับ ต้นนี้เราไม่เคยฉีดยาเลยนะครับ ไม่เคยฉีดยาเลย ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ รอบเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บสักหนึ่งผลนะครับ ไปลองดูกัน จะได้นะครับตอนนี้ ไปวัดค่าความหวานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ผ่าดูนะครับ ความหวานเขาจะเท่าไหร่ อันนี้ยัง สุกไม่ดีนะครับ สุกไม่ดีนะครับ ดูเนื้อข้างใน สุกไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ เนื้อแดงเลยนะตัวนี้แดงจ๋านะครับ ความหวานประมาณเท่าไหร่ โอเค มาดูกันนะครับจะได้ค่าความหวานเท่าไหร่นะ สตาร์ท 17.3 นะครับ ประมาณ 17.3 นี่มันยังไม่สุกมากเนาะ ก็จบการรีวิว ประมาณเท่านี้นะครับ